เรียนท่านผู้บริหารและคณะครูที่เคารพทุกท่านนะคะกลุ่มที่เจ็ดจะเป็นการวิจัยในชั้นเรียนนะคะ ซึ่งกลุ่มเราได้มีการ รวบรวมความคิดนะคะการวิจัยก็คือเป็นการที่คุณครูนะคะ ปฏิบัติโดยการใช้ในการแก้ปัญหาของนักเรียนร่วมกับการเรียนควบคู่กับการเรียนไปด้วยนะคะ การปัญหาของวิจัยของเรานะคะก็หนึ่งเป็นพฤติกรรมนะคะพฤติกรรมของนักเรียนในชั้นเรียน สองคุณธรรมและก็สามเรื่องของการเรียนนะคะ การเรียนรู้ของนักเรียนว่านักเรียนมีปัญหาในเรื่องใดเช่นนักเรียนอ่านหนังสือ ไม่คล่องนะคะหรือการเขียนเขียนคำไม่ไม่ถูกต้องนะคะ ถ้าเราได้ปัญหาของการวิจัยแล้วนะคะเราก็มีการสร้างนวัตกรรมนะคะนวัตกรรมในการเรียนรู้เช่นการเราจะใช้สื่อการสอน ชุดฝึกกิจกรรมต่างๆหรือแม้กระทั่งแผนการสอนที่เราจัดขึ้นมาเพื่อใช้ในการแก้ปัญหานะคะ เมื่อเราได้นวัตกรรมเสร็จเรามีการทดลองใช้แล้วเราก็จะมีการประเมินผลนะคะโดยใช้แบบสังเกตพฤติกรรม แบบสัมภาษณ์หรือการใช้แบบสอบถาม เมื่อกระบวนการทั้งหมดที่เราใช้ในการแก้ปัญหาของการวิจัยผลที่เกิดขึ้นกับเด็กก็คือเด็กจะมีผลการเรียนที่ดีขึ้นผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นนะคะหรือถ้าเราพูดในถึงเรื่องของพฤติกรรมพฤติกรรมของเด็กก็จะดีขึ้นนะคะประโยชน์ของการวิจัยของเราก็คือใช้ในการแก้ปัญหาหรือพัฒนานะคะช่วยให้การจัดกระบวนการการเรียน ดีขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยให้ครูสอนนักเรียนให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพที่ดีขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ